โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
พี่สาวครับพี่ชายครับผมได้งวงพิฆเนศแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ผมอยากให้ เดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้หน่อยอยากให้เนื้อ ปิด ไม่อยากให้เห็นรูพิฆเนศรูงวง โอเคครับ เมื่อกี้ ดูข่าว โควิดตัวใหม่มาแล้ว แต่ ผมดูข่าว สงกรานต์ TikTok กันตีฆ่ากันจังเลย ถ้าเกิดโควิดกลับมาอีกอ่ะ เราจะมองหน้ากันติดไหมเนี่ยเราจะมาช่วยเหลือกันไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ดูสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ดูแล้วสงกรานต์แม่งไม่น่าเล่นมากเลยยิงกันแม่งเป็นว่าเล่นเลย โอเคครับไงรักกันมากๆเดี๋ยวผมจัดการพิฆเนศให้พี่สาวก่อนนะรักกันมากๆครับขอบคุณข่าว ช่อง8ที่อยู่เป็นเพื่อนครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่นั่งทำงานครับ เดี๋ยวจะผมแก้ตรงนี้กัน ดีไม่ดีอาจจะเติมงาไปหน่อยหนึ่ง จะให้ออกน่ารักครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน นวาดไม่สวยขอโทษทีนะครับพี่สาวจะวาดให้ดีครับ เดี๋ยวจะมีตาบนอีกชั้นหนึ่งอีกครับ เดี๋ยวจะมีชฎามีหูแล้วมีตัว แล้ววาดไม่สวยขอโทษทีนะครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนเลยนะครับมีความสุขครับ โอมคเนยะ เทพแห่งความสำเร็จครับ ปีใหม่นี้ขอมีความสุขทุกคนนะครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งไหว้พิฆเนศให้ลูกสาวให้พี่สาวครับพี่สาวพี่ชายครับขอบคุณข่าวช่อง8ที่อยู่เป็นเพื่อนครับ โอเคครับทำต่อแล้วอย่ามาดูงานกันต่อ กำลังวาดให้อยู่ครับพี่สาวพี่ชายครับมาไปเสียโทษดีครับ <laughs> วาดอยู่บนบิ๊กซีครับ ตอนนี้ผมเก็บ กล้ามเนื้อพระพิฆเนศช่วงหน้าผากแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปหูแล้วก็ชฎาแล้วชฎาแล้วก็ตัวแล้วครับพี่ชายพี่สาวครับแล้วว่าไม่สวยขอโทษทีนะครับ ยังเก็บกล้ามเนื้ออยู่ครับ พยายามใส่ น้ำหนักค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้น ให้ดู โอเคครับเดี๋ยวเก็บให้อยู่ครับ เพิ่มให้เป็นมวลเป็นน้ำหนักมากขึ้น ให้ดูเป็นมวล โอเคครับ เชียร์งานอยู่ครับพี่สาวพี่ชายครับแค่อย่ามาดูงานกันขอบคุณพี่ซีใหญ่รุรีให้นั่งทำงานครับ จะไปหูแล้วครับเดี๋ยวเก็บ ช่วงนี้เสร็จก่อนนะโอเคครับอยู่พี่ซีใหญ่รุรีครับนั่งงานขอบคุณข่าวช่อง8ที่อยู่เป็นเพื่อนครับ โอเคครับสู้ตายครับ ได้หูแล้วครับพี่ชาย <laughs> มาดูหูอีกข้างกันจะวาดเท่ากันไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับวาดไม่สวยขอโทษทีครับพี่ชาย ดูความนี้ ฝ่ามือ <laughs> ใบหน้าอยู่ตัว โอเคครับ ขอบคุณพี่ซีอยารีให้นั่งทำงานลูกค้าครับขอบคุณข่าวช่อง8ที่อยู่เป็นเพื่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวดูงานกันต่อกันเลยเดี๋ยวคงได้ชฎาวันนี้ได้เห็นชฎาครับ โอมคณะปฏิขอให้พระพิฆเนศคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ หรือว่าไม่เสียขอโทษดีครับ เอาละครับพี่ชายพี่สาวผมจะใส่ชฎาองค์พิฆเนศละครับ <laughs> โน้ตทำไม่น่ารักทำไม่สวยขอโทษทีนะครับพี่ชาย ถ้าดูของจริงหรือผมไม่ได้เปิดไฟ ถ้ามาดูของจริงสีจะสดกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเคครับโทรศัพท์ผมไม่ดีครับขอบคุณพี่ซียาบุรีให้นั่งวาดพิฆเนศให้พี่สาวพี่ชายครับ นักร้อง ที่แซดวันครับ โอเคครับขอบคุณพี่ซียาบุรีครับวาดชฎาแล้ว ขอจบชฎาพระพิฆเนศครับ อาจจะใส่น้ำหนักเข้าไปอีกหน่อย สียังไม่แห้ง ครับ ลงไปตัวแล้วครับพี่สาวพี่ชายครับ ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ชอบไหมครับ <laughs> อาจจะแต่ง เงาตรงไหนให้มีความลึกตรงชฎาคอยสีแห้งแป๊บหนึ่งครับ พระพิฆเนศคุ้มครองทุกคนนะครับลงไปตัวแล้วครับพี่สาวพี่ชายครับ เดี๋ยววันนี้จะแวะไปแซดวันวันนี้อยู่หรือเปล่าบอกด้วยนะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นะวาดองค์พิฆเนศครับองค์ศรีคเนยะ ครับ ต้องเดี๋ยวลองเปิดแฟลชดู นะ <laughs> ครับชอบไหมครับพี่สาว โอเคครับผมลงไปตัวแล้วครับ <laughs> ขาวมากไปอะไรเงี้ยผมอาจจะใส่ น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก โอเคครับ ไปองค์ศรีคเนยักษ์คุ้มครองครับขอบคุณพี่ใหญ่รู้ดีสวัสดีครับคุณพ่อครับ <laughs> องค์ศรีคเนยักษ์คุ้มครองทุกคนนะครับเทพแห่งความสำเร็จ โอมคณปติ เทพแห่งเจ้าหมู่คณะทั้งผีและปีศาจทั้งผีปีศาจเทพเป็นเจ้าแห่งหมู่คณะ พระศิวะเทพให้เป็นผู้นำของเทพทั้งปวงปีศาจทั้งปวง อสูรทั้งปวงครับผมศรีคเนยะองค์พิฆเนศ มีข่าวช่อง8อยู่เพื่อนผมไม่ได้ดูเลย ฟังแต่เสียงว่าไปด้วย ตอนนี้ผมแก้ให้ ช่องว่างด้านบนของศีรษะ องค์คเนศ แบบว่าแน่นขึ้นนะทำให้ดูเป็นมวลขึ้นไม่ปล่อยว่างไว้เหมือนตรงกำบังหน้าแล้วครับกำบังหน้าที่มันกระหนกแล้ว โอเคครับผมลงไปตัวแล้วคอยสีแห้งแป๊บนึงครับ ให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ ผมวิทยาลุปลีครับพี่สาวพี่ชายวาดไม่สวยขอโทษครับ ดูลูกค้า ผมสั่งวาดเลย ตะมุ <laughs> ผมว่าตะมุตะมิมากเลย <laughs> เป็นคนน่ารักไปแล้วผม เคยวาดแบบโหดๆแบบ เท่ๆขึงขังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้วันนี้วาดตะมุตะมิเลย <laughs> โอเคครับพี่สาวคงชอบเลย ก็โดนใบสั่งมาอย่างเงี้ยแหละครับตะมุตะมิน่ารักน่ารัก จะถือเงินถือทอง <laughs> ให้อีกครับพี่สาวครับอันหนึ่งครับประทานพรให้แล้ว ประทานพรตะมุตะมิมาก <laughs> โอเคครับโน้ตบ้านไม่เสือขอโทษทีครับพี่สาวครับพยายามทำให้น่ารักที่สุดครับ ขอบคุณพี่ซีอยากรู้ลีให้นั่งทำงานครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน ไงวันนี้อยากให้เสร็จเลยครับเดี๋ยวได้ไปเคลียร์งานคุณอางาน ปั้น 3D งานปริ้น 3D งานกราฟิกที่ห้องอีกโอเคครับน่ากลับไปปั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยพระพิฆเนศโอ้น่ารักเลย โอเคครับ พี่สาวเดี๋ยวจัดการงานต่อแล้วครับวาดไม่สวยโทษดีครับ องค์คณะปฏิคุ้มครองทุกคนนะครับ ตอนนี้โน้ตทำตัวพระพิฆเนศเสร็จแล้วครับเดี๋ยวมา กรมือ4กร คงให้ถือเงินถือทองนะครับ ใส่สังวานใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดแฟลช โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวคอยสีแห้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใส่กรกัน โอ้โห ตั้งแต่เที่ยงทำนี่ไปไปมาจะเสร็จเฉยนะครับเนี่ยพี่สาวน้องบ้านไม่สวยโทษทีครับ รู้ว่าตะมุตะมิมากเลย <laughs> กลายเป็นกระเทยไปแล้วเนี่ยหนอนเนี่ย ครับ วาดน่ารักน่ารักบ้าง <laughs> วาดแบบโหดร้ายอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ากลัวก็ เยอะแล้วโอเคครับ น่ากลับไปปั้นนะ โอเคครับขอให้องค์คเนศคุ้มครองครับองค์คณปติเทพความสำเร็จกับคุณวิทยาลุยให้นั่ง วาดพิฆเนศให้พี่ชายพี่สาวครับงานวันเกิด โอเคครับขอสั่งงานลูกค้าสั่งงานไปครับ ขอให้เจริญกันทุกคนนะครับคุ้มครองทุกคนเลย อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ เดี๋ยวมาก่อนกันเดี๋ยวดูประธานพรแล้วก็ถือ แล้วก็ลงไปช่วงล่างเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะใส่มืออีกข้างหนึ่งแล้วครับพี่สาวพี่ชายครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ฝั่งนี้เสร็จอีก3กรก็จะ ลงไปผ้านุ่งล่างแล้วครับเท้า โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันโน้ตบ้านไปเสือขอโทษทีครับพี่สาวครับ อ๋อ จะทำให้ดีที่สุดครับกล่าวขอบคุณบิ๊กซีอย่าลุยให้นั่งทำงานครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้2กรแล้วครับพี่สาวครับถือกระทาด้วยครับ โอเคครับประธานพรถือกระทาเดี๋ยวฝั่งจะถือเงินถือทองครับ ขอให้องค์พิฆเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ กราบขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดพิฆเนศให้พี่สาวครับ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะได้งานเลยนะครับพี่สาวมาร้องเพลงแซดวันหรือเปล่าครับ โอเคครับเดี๋ยวคงได้เห็นผ้านุ่งแล้วครับ ให้องค์คเนศคณปติคุ้มครองทุกคนนะครับ โอมคณปติเจ้าแห่งหมู่คณะทูตผีและปีศาจแล้ว เทวดานางฟ้า เทพความสำเร็จ108พระนาม32ร่างอวตาร นามเทพแห่งความสำเร็จสิทธิธาดามาครับถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ได้อ่านหนังสือพิฆเนศนาน <laughs> โอเคครับโอมคณปติครับ สำเร็จทุกคนเลยคุ้มครองทุกคนเลยนะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ตอนนี้ได้มืออีกฝั่งแล้วครับถือเงินจีนด้วยครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวอีกมือหนึ่งตรงนี้ ให้ถือเพชรถือพลอย แล้วก็ไปผ้านุ่งเลย โอเคครับจะเสร็จแล้วครับพี่สาวครับ <laughs> วันนี้มาร้องเพลงหรือเปล่า จะได้ส่งงานเลยครับ ไล่ใช้หนี้แล้วครับ <laughs> หนี้เยอะเหลือเกินขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งวาดองค์พิฆเนศนะองค์คณปติขอให้ คุ้มครองทุกคนเลยนะครับใครเดินทางกลับหรือยังวันหยุดอยู่ก็ปลอดภัยกันครับใครทำงานกลับไปทำงานก็จะรุ่งเรืองครับขอให้องค์คเนศคุ้มครองครับ ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีครับวาดต่อแล้วอีกกรหนึ่ง ใครกลับมาทำงานขอให้ร่ำรวยครับเจริญรุ่งเรืองครับ ว่าต่อแล้วครับคุณวิกซีใหญ่รู้เลยครับ ตอนนี้กรครบหมดแล้วครับ <laughs> ถือเพชรพลอยเต็มเลยครับ เพชรพลอยสร้อยเต็มเลย เดี๋ยวผมใส่น้ำหมากอันนี้มา ดูมือใหญ่ไป โอเคครับ เดี๋ยว วาดผ้านุ่งแล้วก็เท้าก็ใกล้จะจบแล้วก็มีหนูนะครับโอเคครับ <laughs> ไม่รวยอย่างนี้นี่โอเคแน่องค์นี้ โอเคครับพี่สาววาดไปสวยขอโทษทีครับขอบคุณพี่ซีใหญ่เลยให้นั่งวาดรูปครับ หาตังค์ใช้หนี้แล้วรีบส่งงาน ถ้าอยากได้พิฆเนศ น่ารักน่ารักคืออย่างนี้ก็สั่งได้นะครับคุยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่ซีใหญ่เลยให้นั่งทำงานครับ ตอนนี้เหลือแค่ผ้านุ่งแล้วครับ ผ้านุ่งช่วงนี้ <laughs> ผ้าม่วงไง โอเคครับจะไปส่งแล้วครับพี่สาวครับ อาจจะมีหนูเกาะอยู่ข้างๆข้างซ้ายข้างขวาใช่ครับ <laughs> นี่อย่างนี้รวยมากเลย นะครับใครสั่งพิฆเนศองค์ตมุตตมิน่ารักได้นะครับองค์คณปติขอให้พิฆเนศคุ้มครองทุกคนนะครับปีใหม่นี้ครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ โอเคครับจะเสร็จแล้วงั้นทำผ้าม่วงเลยดีกว่า แบต power bank ผมหมดแล้ว คอมหมดผมอาจจะไปแล้วก็ได้ โอเคครับคอมไปผมไม่ ให้องค์คณะคุ้มครองครับองค์คณะปฏิครับ ก็ ผมจะใส่หนูแล้วครับพี่สาว ผมจะใส่หนูแล้วครับ แล้วก็ ใส่หนูก็จบแล้วครับพี่สาวครับต้นวาดไปเสริมขอโทษทีครับ ตะมุตะมิมากเลยครับใครอยากได้พี่แม่ตะมุตะมิก็คุยกันนะครับขอองค์ ศรีคเนยะคุ้มครองทุกคนครับขอให้พี่เนตคุ้มครองทุกคนนะครับ จะไปส่งงานแล้วครับพี่สาววันนี้ร้องหรือเปล่าโทรหาพี่ชายพี่ชายก็ไม่รับ โอเคเดี๋ยวเดินไปดู จะได้ ใช้หนี้เลย โอเคครับขอพี่คเนตคุ้มครองทุกคนนะครับ ผมวิซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดพี่คเนตครับ โอเคครับ วาดต่อแล้ววาดหนูเลยไปแล้วครับ นี้ผมได้หนูให้พี่คเนศแล้วครับพี่สาวแต่หนูเทพก็ต้องมีเครื่องทรงนะ ถ้าโล่งๆอย่างนี้ก็คงไม่ใช่หนูเทพครับ โอเคครับโน้ตว่าไม่สวยขอโทษทีนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวใส่เครื่องทรงที่หนูแล้วก็จะไปงานไปส่งแล้วครับวันนี้พี่สาวพี่ชายร้องเพลงกันไหมครับเนี่ย งานไปส่งแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ซีหยันลพบุรีให้นั่งทำงานครับโอ้โห โอเคครับน่ารักเลยตะมุตะมิมาก ขอบคุณพี่ซีหยันลพบุรีให้นั่งทำงานครับ สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs> งานไปส่งแซดวันลพบุรีแล้วครับเราใช้ค่าเบียร์เลย ค่าเหล้าค่าข้าวไล่ใช้ให้หมด นานหน่อยแป๊บหนึ่งนะโน้ตจะเร่งทำงานลูกค้าให้เสร็จให้หมดครับทุกคนครับพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าอานะคนลพบุรีครับ ไอ้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนเลยนะครับปีใหม่นี้ ขอจบงานครับพี่ชายพี่สาวครับรู้ว่าไม่สวยไม่น่ารักขอโทษทีครับ ก็ <laughs> งานนั้นยังไงเอาแฟลชส่องด้วยจะแวบแวบแวบเลยนะครับ อันนี้ ยุทธภูมิแม่งเหล็ก 18 เมษายน ปี 66 วาดให้พวกพี่ ที่รักครับ นี่ลองดูแวบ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 เลยนะมีเกล็ดเพชร <laughs> แต่องค์คณะปฏิแต่องค์พิฆเนศครับหนูเดี๋ยวค่อยสีตรงหนูแห้งนะเครื่องทรง เดินไปให้ละครับ โอเคครับฝั่งนี้โอ้โหอย่างรวยถือเงินถือทองถือเพชร แหวนเต็มหมดเลย ฝั่งนี้ประธานพรแล้วก็ถือคทาครับ ก็พี่ชายไม่ตอบ เผื่อพี่สาวจะให้ถืออะไรผมก็เลยวาดให้เลยดีกว่าเพราะจะถึงวันที่19แล้วผมก็เลย นี่เลยครับวาดแต่สิ่งก็ถือแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยให้ดูน่ารัก องค์คเนศคุ้มครองนะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดรูปครับไปส่งพี่ชายพี่สาวแล้วครับพี่ๆวงดนตรีล็อกเกอร์รุ่นใหญ่ครับ ครับไปแล้วครับแต่วันลพบุรีได้ใช้หนี้เขาด้วยเลย ถ้ายังไม่ได้ใช้หนี้ใครคอยพนกก่อนแป๊บนึงนกเคลียร์งานให้หมดนะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีครับ นี่ไปเมืองลพบุรี โอเคครับไปส่งงานแล้วครับ องค์คเนศคุ้มครองครับเก็บของกันคอมหมดแบตหมดพอดีเลย power bank แบตหมดพอดีเลยครับ <laughs> ไม่ได้คอมก็ไม่มีข่าวกันอยู่เป็นเพื่อน เก็บของกันครับ เดี๋ยวถ่ายองค์คเนศที อย่างน่ารักอะตะมุตะมิใครอยากได้องค์คเนศตะมุตะมิ ติดต่อมานะครับ <laughs> วาดเป็นกระเทยแล้วผมเป็นครับผม ตะมุตะมิดีครับไปแล้วครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู